ยอมใจแอนสิเรียมในวัย ห้าสิบเอ็ด ปียังสวยไม่เปลี่ยน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มีความสวยเกินต้าน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม สำหรับคุณแอนสิเรียม คุณแม่สุดที่รักของน้องนนนี่ ที่ในตอนนี้ก็ใช้ชีวิตคู่กับสามีชาวต่างชาติเป็นไปอย่างมีความสุข แต่ใครเล่าจะเชื่อว่าตอนนี้เธออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ถ้าไม่บอกก็คงจะไม่เชื่อเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครที่เข้าไปส่องใน ไอ จี Instagram ส่วนตัวของคุณแอนสิเรียม ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาอัปเดตภาพความสวยให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะลุคการแต่งกายล่าสุดในชุดสีดำที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับตะลึงในความสวย งานนี้แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่น แซ่บ โอ้ my god เป็นต้น เรียกได้ว่าสวยจริงๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ